นิทานจีนสอนลูกรักตอนทำมาหากินไม่ต้องอาย ชายผู้หนึ่งขอทานตั้งแต่เด็กจนเป็นหนุ่ม เมื่อมารดาผู้เป็นขอทานเช่นกันป่วยตายไป ชายหนุ่มก็ไม่อยากออกขอทานอีกจึงไปสมัครขอทำงานที่บ้านของคหบดีผู้หนึ่ง เองไม่มีวิชาอะไรติดตัวเลยไปเก็บขี้ม้าก็แล้วกัน พ่อบ้านของคหบดีให้เขาช่วยงานที่คอกเลี้ยงม้า ชายหนุ่มต้องแซะขี้ม้าจากพื้นดินบ้าง ไปเก็บขี้ม้าตามทางภายในอาณาบริเวณพื้นที่กว้างใหญ่ของบ้านท่านคหบดีทุกๆวันตั้งแต่เช้าจนเย็นวันหนึ่งคนสวนพบชายหนุ่มในโรงครัวจึงเย้ยว่า น่าอับอายจริงๆนะมีหน้าที่เก็บขี้ม้า ชายหนุ่มตอบไปว่า งานที่น่าอับอายไม่มีหรอกเมื่อก่อนข้าขอทานสิต้องอับอายแต่นี่ข้าทำงานแลกข้าวแลกที่อยู่ ข้าเอาใจใส่ในหน้าที่ของข้าไม่เห็นว่ามีอะไรที่น่าอับอาย ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ